กข้อยมีปัญหาตอนนั้นข้อยก็เลยยืมเงินเขาห้าพันข้อยก็ยืมได้บ่โดนดอกพี่น้องเพราะว่าข้อยยังเฮ็ดงานอยู่อุ้ยยุงตัวใหญ่ข้อยยืมมาห้าพันอันข้อยให้อั่นดอกเขาไปตั้งว่าพันหนึ่งพู้นพี่น้องยืมบ่โดนจักเม็ดเดะข้อยให้เขาไปตั้งพันหนึ่งนั่นยืมมาห้าพันข้อยคืนไปให้หกพันพู้นน่ะอันพี่น้องมายืมข้อยข้อยยังบ่เอาดอกจักบาทเดะขนาดเขาอั่นข้อยบ่ได้ว่าเอาแต่เขาส่งส่งดอกมาให้ข้อยพันหนึ่งข้อยก็บ่เอาเขายืมข้อยไปห้าพันเขาเอามาให้ข้อยหกพันคือข้อยไปยืมเขาห้าพันข้อยก็ส่งไปให้เขาหกพันอันนี้คือกันเขายืมข้อยห้าพันข้อยก็เขาส่งมาให้ข้อยหกพันข้อยก็ส่งกลับคืนไปให้เขาคือเก่าข้อยก็บ่เอาจักบาทเดะพี่น้องว่าพี่น้องกันข้อยก็บ่เอาจักบาทจักเบี้ยเดะแต่ว่าของเขาเอาของข้อยอยู่ข้อยก็บ่ว่าดอกว่าเพราะว่าเงินเขาออกกระเป๋าเรายืมเขามาโชคดีเขาค่อยให้เราเนาะข้อยก็บ่ว่าดอกแต่ข้อยเอามาเว้าให้ฟังซื่อซื่อแต่นั้นมาข้อยก็บ่ไปยืมอีกจักเที่ยเท่าปานนี้ล่ะบ่มีข้อยก็บ่ยืมข้อยบ่ไปนั่นถ้าแม่นเขาสิมีเงินแสนเงินล้านข้อยก็บ่ไปยืมดอกกับพี่กับน้องข้อยเข็ดแล้วปานตอนแมวพี่น้องหันหน้าพู้นน่ะยามเราบ่มีเงินก็ส่ำนั้นน่ะซั้น อั่น เข้ากับตำราเขาว่ามีเงินก็นับว่าน้องมีทองก็นับว่าพี่เงินทองบ่มีพี่น้องก็บ่มาคือเขาว่านั่นล่ะคันเราไปย้านแต่เราไปหยิบไปยืมพี่น้องอั่นอย่าจะไปหยิบไปยืมเด้อพี่น้องคันบ่อันนั้นอีหลีบัดของข้อยบ่หาแต่ยืมยากลางเที่ยมาข้อยให้ใส่มือซื่อซื่อก็มียามข้อยมีเงินข้อยใส่มือให้ซื่อซื่อบ่หาแต่ยืมข้อยซ้ำแต่ผู้ลางคนยืมข้อยไปข้อยก็ยังบ่นำทวงเท่าคุมื้อข้อยบ่มีเงินข้อยก็บ่นำทวงเอาใส่สร้อยใส่แหวนเต็มคอเต็มคางหนี้เก่าข้อยก็บ่ใช้ข้อยก็ยังบ่นำทวงเอาก็ยังบ่อันนั้นอั่นเงินออกถุงก็คือดาบสองคนคมล่ะพี่น้องคันเราไปทวงก็เครียดให้เราซั้นเดะเราก็บ่ใช่ว่าให้เดะผู้ลางคนเอาไปแล้วส่ำขอได้จั่งซี้ก็มีเดะบ่บ่คืนให้เราเดะพี่น้องบ่ธรรมดามันยากตั่วคันมีเงินให้คนไปยืมก็ยากยากคันบ่มีไปยืมเขาก็ยากยากมันแม่นทางลำขาลำแข้งเจ้าของได้บ่มีอั่นก็เศรษฐกิจเพียงเอาคือจั่งข้อยจั่งซี้ข้อยบ่มีเงินข้อยก็มาอั่นอาศัยทำงานเอาแรงกายแลกเงินจั่งซี้ล่ะมาเป็นแม่บ้านเขาจั่งซี้ล่ะมาเป็นแม่บ้านเขาเฮ็ดงานแลกเงินเอาจั่งซี้แต่ปานนั้นข้อยก็ยังอั่นแต่เกิดจากข้อยบ่อั่นได้เป็นหนี้คนข้อยก็ได้เป็นหนี้เถ้าแก่อยู่จั่งซี้ล่ะบ่แม่นว่านั่นเดะหาให้ทางบ้านกินพี่น้องเจ้าของบ่ได้หยังดอกหาให้ทางบ้านกินทางบ้านบ่มีเงินลูกเต้าคือกันโอ๊ยเอาเงินไปใช้บ่เป็นประโยชน์ ไปหากินเหล้าเมายาพี่น้องเอ้ยลูกก็ดาย เล่นสล็อตสแลตไปพู้นน่ะ โอ๊ย ปานใดจั่งค่อยสิ อั่น อยากให้ อั่น ตำรวจเพิ่นปราบพนันอันนี้แล้ว จาก อั่น แต่ก่อนนี่ลูกข้อยบ่เคยเล่นการพนันจักเที่ย ข้อยยังดีใจว่าลูกบ่เล่นการพนันคือพ่ออยู่ บัดนี้มาเล่น อั่น อั่น อิหยัง ข้อยถามว่าเล่นอิหยังคุมื้อนี้ลูกไผ่ก็ โอ๊ย เล่นอิหยัง อั่น สล็อตสแลตพะนะ โอ๊ย ข้อยละงึดแรงนะ ข้อยเลยว่าไปเล่นเฮ็ดหยังว่าซั้นดอก ไปเล่นอิหยังซั้นดอก ตอนนี้บ่รู้จักว่าตำรวจกำลังกวาดล้างติว่าซั้นดอก ไปหาเล่นไปทั่ว บ่รู้จักว่าเขาล่ออ่อยเจ้าของให้เจ้าของได้เสียเงินเนาะ บัดนี้ยาม ยามนั้นเขาก็ให้เที่ยละสองร้อยสามร้อย ดีใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้ บัดนี้ไปเสียหลายกว่าเก่าเดะบัดนี้ไปเสียหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ไปเสียหลายกว่าเก่าข้อยจักแม่นงึดแรง ข้อยล่ะบอกแต่คนเรื่องการพนันเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่าไปเล่นไปถูกลูกเจ้าของข้อยนายแรง ข้อยบอกก็บ่ฟัง ร้ายข้อยคือหยัง แต่ก่อนข้อยยังดีใจว่าลูกข้อยกินเหล้าซื่อซื่อบ่เล่นการพนัน ข้อยยังดีใจว่าซั้น บัดมื้อเช้านี้ข้อยได้ยินข่าวข้อยละ โอ๊ย บ่จักคำสิเว้านำ หน่าย ข้อยเห็นตั้งแต่เขาเจ้าเว้า บัดเดี๋ยวนี้มาถูกลูกเจ้าของ ตั้งแต่หวยข้อยก็บ่ซื้อแหม เหล้าข้อยก็บ่กิน ยาข้อยก็บ่สูบ ข้อยบ่